แล้วอย่างว่าเลยผู้การ จะลุกก็ลำบากจะนั่งก็โอ้ยจะลุกก็โอ้ย
อาราธนาศีลเลยนะครับ ครับอาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เราว่าตาม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจ ฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิติตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สี
สาธุ
เลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมา สีลังวิโส ทาเย
สาธุ
เอาไหนหมาเฉินอยู่ไหนอ่ะ
ทุกท่านตั้งใจนะครับตอนนี้จะถวายกฐินนะครับ ที่มาร่วมทุกคนนะตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับ
ชยานนท์ อัจวะ นินศรี 1,000 บาทโอ้เพิ่มไปอีกอ่ะ ขอบคุณมากโยมจ๋าเนี่ยเดี๋ยวจะได้เท่าไรก็ ยอด แจ้งให้โยมทราบ
ท่านเจ้าภาพเอาผ้าตั้งที่มือนะครับเป็นมือทั้งหมดที่เอาผ้ามา
ตั้ง ได้กี่แสนแล้วนะ ไอ้ยาขนาดครับผู้เกตผู้การเนี่ย500,000 กว่าบาทแล้วโยม น่ากลัว น่ากลัวได้ ล้านเนี่ยโยม
ตั้งใจนะตั้งนะโมพร้อมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามนะครับอิมัง มะยังภันเต สะปริวัง กาทินะจีวรุตถัง สังคัสสะ โอโนจยามะ สาธุโนปันเต สังโฆ อิมานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ ปฏิกเหตวา ปฏิกเหตวาจา อิมินากทินาทุถัง ปฏิคันหาโต อามากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินทานผ้ากฐิน พร้อมด้วยวานทั้งเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ สาธุดังเลยโยม
เชิญเจ้าภาพมาเชิญเอาผ้าประเคนนะครับมาประเคน ท่านเจ้าภาพครับก็เชิญครับเชิญมาถวายเคนพระอยู่ตรงนี้ครับ
เอาถวายนั่นก่อน เอาถวายอุปโลกก่อน ตั้งไว้ตั้งไว้
แล้วเราก่อนได้ครับ
เดี๋ยวพี่น้องมาประเคนด้วยกัน อุปโลกเดี๋ยวเอาเก้าอี้มาตัวหนึ่งโยมขอเก้าอี้ตัวหนึ่งขอเก้าอี้ตัวหนึ่งรีบหน่อยรีบหน่อยเก้าอี้ผู้การนั่งที เอาผู้การเอาเก้าอี้มาตัวโยม เดี๋ยว เอาเก้าอี้มาเก้าอี้มาเก้าอี้มา นั่งให้สบายหน่อย ประธานมันต้องนั่งให้ตัวตรง ผ้ากฐินทานกับผ้าบริวารทั้งปวงนี้ อาตมาพิจารณาแล้ว ได้มีคุณ พันตรี พันตำรวจตรีทวีโรจน์นะเดี๋ยวพลตำรวจตรีทวีโรจน์ สวัสดิบุตรนามสกุลสวัสดิบุตรก็แล้วกัน สวัสดิบุตร โดยนามสกุลสวัสดิสวัสดิบุตร ได้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนา ได้นำผ้ากฐินมาถวายแด่พระภิกษุสามเณร เข้าพรรษาครบถ้วนไตรมาสในอารามนี้ ก็แลผ้าถินทาน นี้หลุดล่วงลอยมาณอากาศ ไม่ได้มาไม่ได้เฉพาะเจาะจงตกลงในที่ท่ามกลางพระภิกษุสงฆ์องค์หนึ่งองค์ใดก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธาธิอนุญาตไว้ว่า พระภิกษุรูปใดเห็นสมควรที่จะการกฐิน ทำให้ถูกต้องตามวินัย ในวินัยธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระอธิบายไว้ว่า พระภิกษุรูปใด ได้กระทำกฐินฐารกิจได้ถูกต้องตามพุทธอนุญาตได้ ต้องภิกษุผู้นั้นรู้ธรรม8ประการ มีบุพกิจเป็นต้น ถ้าภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปนั้นแล้ว ก็ขอกล่าวคำสัญญาณสาธุการในที่ประชุมสงฆ์นั้น เถิด
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพระเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแด่ ท่านอาจารย์พระครูพิพิธวิทยากร ผู้เป็นประธานสงฆ์ในอารามแห่งนี้ ซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญา มีความรู้ความสามารถ เพื่อ กระทำกฐินธารกิจ ให้สำเร็จตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นว่าไม่สมควรแล้วโปรดทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ แต่ถ้าเห็นว่าสมควรแล้วไซร้โปรดให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมเพรียงกันทุกรูปเทิน สาธุ เอาผู้การถวายผ้า ผู้การถวายผ้า
ถวายก่อน จับเลย
เดี๋ยวครับถวายผ้าก่อนครับผ้า
ถวายผ้า
ถวายผ้าหมดก่อนเลยครับ นะฮะ หลวงพ่อจดก่อน
คุณแม่มุกดา พิสิทธิ์ วิทยานนท์ พร้อมมาด้วยครอบครัวบริจาค 51,500 บาทสาธุโยม ปลื้มใจ 52,500 บาท อ๋อเพิ่มอีก1,000โยมศรัทธากล้าเรงกล้าเอาไหน
ไม่
สาธุสาธุโยมจ๋า สาธุ สาธุดังๆ
มาถวายเลย
นางอะไร
ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
แม่ นางแม่อะไรแม่ บุญอะไร ฮะ นางแสงวุ้น ยาแก้ว อ๋อ 3,600 บาทสาธุ เป็นมงคลโยมได้ของดี ได้ของดีได้ ฮะ 20,000 ฮะ 21,323 บาท สาธุ
ธุ
ปลื้มใจโยมสา
สาธุ
ธุ อ๋อบุญตาบุญตานี่คุณบุญตา ไหนอ่ะ นางบุญตา นางบุญตาแจ่มกลาง พ่อบนแจ่มกลางนายบุญนะคุณนะบุคณะบุญตาแจ่มกลาง ได้ 10,200 บาท
สาธุ
สาธุ300เอา300เพิ่มอีก100เพิ่มอีก100 บอก แม่ครัว พี่สาวโยม ป้า อะไรเนี่ย ลูกตาถม คุณคำพันธ์ คุณประทีป กูนุกูล และครอบครัว ได้เท่าไหร่ 5,564 บาท
สาธุ
ออก 9,000 9,564 บาทสา
สาธุ
นั่นแหละ 2,500 2,000 2,005 จำกัด 8,180 บาทถ้วน
สาธุ
เป็นร้อยเอก ธนบูรณ์ทับไทย20,000 เดี๋ยว 20,620 บาทถ้วน ขอให้เป็นร้อยเอกวันนี้พรุ่งนี้ นี่ผู้การนี่8,958 บาทถ้วน ตู้หลวงปู่แม่งอ่ะ กลุ่มรักวิ่งอิสระ1144ตลาดพลูและเพื่อนเพื่อน 15,000 โล โล เอา 15,139 บาทถ้วน สาธุ เอา นี่อะไร คณะสวดมนต์วัดบางสะเกในทั้งหมดได้ 19,111 บาทถ้วน สาธุ 19,111 บาท เอา
ได้ประกาศยอดครับ เอา20 บาทเอาถวายท่านไปเลยถวายท่านไปเลยเพิ่มอีกเป็นเท่าไหร่60เอาเพิ่มอีก60 บาทเอานี่อีก
เอาใส่เพิ่มอีกโยม
เอานี่อีกเอาไปถวายท่านเลย เพิ่มอีก160
รับไม่อั้นเลย
เอา160เอาใครจะถวายเองไหมครับบอกแล้วได้เท่าไหร่
วางไม่แล้วนี่รับตั้ง20,000เลย
นะครับเอาตอนนี้นะครับและยอดนิ่งแล้วนะครับ วันนี้นะครับวันที่4 ตุลาคมพุทธศักราช 2563 นะครับกับผมพลตำรวจตรีทวีโรจน์ศิริสวัสดิบุตรนะครับพร้อมด้วยครอบครัวศิริสวัสดิบุตรทั้งศิริสวัสดิบุตรทั้งหมดนะครับ ได้ทอดกฐินนะครับในวันนี้นะครับ ยอดนะครับที่ได้ตอนนี้นะครับเอาจะเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับ
เพิ่มอีกเพิ่มอีก
เอาเพิ่มอีกเท่าไหร่
1,000 2,000 โอ้
2,000 อีก
2,000 อีกสาธุ
เอาตอนนี้นะครับยอดที่ได้นะครับ
ไม่มีเลยไม่มี
823,699 บาทครับ
เอาละ
โอ้ดีใจมากเลยนะครับผมคิดว่าจะได้สักไม่ถึง300,000นะครับเอามีคนมาเพิ่มอีกครับเอาถวายหลวงพ่อเลย
ท่านผู้กอง
ถวายหลวงพ่อเลย
ท่าน
นะ
เห็น
อีก100เอา
ใครอ่ะ อ๋อถวายแล้ว
เยี่ยม
ร่วมกันขึ้นมาถวายจตุปัจจัยไทยทานแด่พระ นะครับที่มารับกฐินวันนี้จำนวนทั้งสิ้นกี่รูปครับ19ใช่ไหม
19 ลูก
19 รูปนะครับมาร่วมกันนะครับช่วยกันประเคนนะครับ
เล่นลงไหม
ประเคนนะครับเชิญเลยนะครับ